สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับเช้านี้ที่อ่างขางกันอีกแล้วนะครับ สวัสดีครับอิคคิวซัง
สวัสดีครับ
วันนี้อิคคิวซังบอกท่านผู้ชมอัปเดตล่าสุดให้ดูหน่อยนะวันนี้เราจะอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะว่าบรรยากาศณวันนี้วันที่เท่าไหร่อิคคิวซัง
ครับ ครับ วันนี้วันที่เจ็ดครับ
วันที่เจ็ดใช่ไหมพรุ่งนี้เชิญชวนกันไปใช้สิทธิ์ในการทำอะไรอิคคิวซังพรุ่งนี้เชิญชวนกันไปทำอะไรเลือกตั้ง
ครับ อืม ตั้ง
ใช่เป็นผู้แทนราษฎรนะครับผู้แทนของเรากันเนาะ
ครับ
เลือกพรรคไหนชอบพรรคไหนก็เลือกพรรคนั้นแล้วกันเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ไปเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาวันนี้วันที่เจ็ดเนาะพรุ่งนี้วันที่แปดคลิปจะได้ดูวันที่แปดเรามาอัปเดตท่านผู้ชมได้ดูนะว่าบรรยากาศตอนนี้เป็นยังไงที่แน่เราจะพาท่านผู้ชมไปสวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษานะซึ่งอยากจะบอกว่าดอกไม้เริ่มสวยแล้วเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ไปบรรยากาศข้างในจะเป็นยังไงตามอิคคิวซังไปกันครับ
ไปครับ
ไปกันครับตามท่านอิคคิวซังมานี่
จะมีบางต้นที่บาน
เหลืออยู่หนึ่งต้นต้นนี้หนึ่งต้นเนาะอิคคิวซังเนาะเรานับต้นแล้วนะตอนนี้เราไม่ได้นับว่าเหลือเหลือเยอะหรือเหลือน้อยนะหนึ่งต้นแซมแซม
ครับ สอง สองต้น
สองต้นแซมแซมนี่ไหลไปเรื่อยๆไหลไปเรื่อยๆนี่โซนนี้ก็จะพอมีใบพร้อมดอกตอนนี้กลายเป็นสีเขียวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
บรรยากาศก็อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้เลยก็คือโรยไปเกือบหมดแล้วนู่นฝั่งนู้นจะเหลืออยู่ปลายหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกต้นนะนี่สวนมะไฟเราก็ไม่ได้พาท่านผู้ชมมาชมนานแล้วนะไว้ไว้คลิปหน้าดีกว่าเราจะมาพาท่านผู้ชมไปชมกันนะส่วนดอกเอ่อสีขาวๆที่อยู่ริมรั้วตอนนี้ก็โรยไปหมดแล้วนะครับขับเลยมาอีกนิดนึงนะมุมนี้เหลืออีกหนึ่งต้นฝั่งทางด้านขวามือของเรานั่นเองนะฮะนี่มุมนี้มุมนี้นี่เหลืออยู่หนึ่งต้นนี่ต้นนี้ชมพูชมพูโอ้อ่ะนี่คิวซังเราไปข้างในกันเลยดีกว่าเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เอ๊ะท่านผู้ชมเรามาแวะตรงลานฮอกันสักหน่อยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
พาชมต้นอะไรเอ่ย
ข้าวบาร์ลี่เหรอ
ข้าวบาเล่หรือว่าข้าวสาลีนั่นเองนะท่านผู้ชมตอนนี้กำลังสวยกันเลยทีเดียวฮะนี่ช่อของรวงข้าวออกมาแบบสวยงามมากนะฮะใครอยากจะชมแบบสวยๆนะถ้ามันแห้งก็อีกประมาณปลายๆเดือนนี้ถ้ามันแห้งก็จะสวยมากเลยนะครับมุมนี้นะนี่ใครอยากจะมาเที่ยวก็สามารถแวะชมได้นะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่สามารถแวะถ่ายรูปสวยๆได้นะครับมุมลานฮอนั่นเองนะฮะส่วนด้านหลังฝั่งทางโน้นก็ต้นบ๊วยนะฮะตอนนี้ก็ติดลูกหมดแล้วนะครับลูกก็ประมาณนิ้วก้อยแล้วนะท่านผู้ชม บางลูกก็โตบางลูกก็เล็กนะ มันจะพร้อมขายก็นู่นนะเราจะขายกันก็คือช่วงเมษากันเลยทีเดียวน้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ
อิคคิวซังบอกใครสนใจอยากจะได้ อยากจะเอาไปทำเป็นเครื่องดื่มนะฮะ ก็ทักอิคคิวซังมาเดี๋ยวอิคคิวซังจัดส่งให้ถึงบ้านน้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะไปหาแหล่ง บ๊วยสดๆมาส่งตรงให้ท่านผู้ชมกันน้องอิคคิวซังเนาะไปไม่กันเสียเวลาเราไปตรง
ครับ
สวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษากันดีกว่าไปกันครับ
ไปครับ
พอขับมาอีกนิดนึงนะฮะ ต้นที่เป็นสีชมพูเมื่ออาทิตย์ที่แล้วตอนนี้เป็นสีอะไร
สี่
สีดำสีน้ำตาลไปแล้วน้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ
ดอกร่วงหมดแล้วนะท่านผู้ชม ต้นนี้ก็ดอกไม่สวยแล้วนะ อ่าส่วนต้นที่มันอยู่หน้าสโมสรตอนนี้แทบจะไม่เหลือเลยท่านผู้ชมโรยหมดแล้ว อืม ก็จะเหลืออยู่ประมาณนี้ แต่ว่าดอกไม้ยังสวยอยู่
พ่อจอดตรงไหน
จอดตรงไหนเหรอ ไปจอดตรงป้ายนั่นเลย ตรงที่มอเตอร์ไซค์จอดเห็นไหม อืมไปอนุญาตท่านผู้ชมจอดรถกันก่อน ตรงนี้เลยครับผม มาท่านผู้ชมตอนนี้เราก็ เดินทางมาจนถึงสวนอะไรนี่กันซัง
เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาครับ
ถูกต้องครับ นี่ดอกไม้เริ่มสวยแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ที่เราเห็นมามุมนี้มุมแรกก็จะมีฮะนี่ดอกแพนซี่ นี่แพนซี่หรือว่าดอกหน้าแมวเนาะ
ครับ
แล้วก็ดอกผีเสื้อก็คือเบญจมาศแคระนี่ กำลังบานสะพรั่งแบบนี้เลยนี่ สวยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ใครอยากจะมาชมแบบสวยๆแบบนี้ก็สามารถเข้ามาเที่ยวชมได้ มีหลากหลายสีให้เราได้ เลือกดูเลือกชมกันเลยทีเดียวเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ไปเราพาท่านผู้ชมขึ้นไปด้านบนกันตรงที่สวนน้ำตก นี่สวนน้ำตกของเราก็จะมีแบบนี้ เราไม่ได้ถ่ายตอนน้ำตกมันไหลสักทีเนาะวันนี้จัดสักหน่อย
ครับ
นี่ ดอกแพนซี่ของเรามีหลายสีเลยนะ สีเหลืองสีขาว อมม่วงแบบนี้ก็สวยเนาะ
ครับ
พี่ซังเนาะ นี่สีขาวอมม่วงๆแบบนี้ นี่
แล้วก็ขาวขอบขอบแล้วก็ม่วงม่วงข้างใน
อ๋อขาวขอบขอบม่วงๆขนาดหญ้าอันเนี้ยเป็นหญ้าที่นำเข้าจากต่างประเทศนะท่านผู้ชมเนี่ยสวยเนาะ
ครับ
นี่กำลังบานเลย โหดูดอกคาเมเลียไอ้เกียวซัง
อืม
โอ้บานเต็มต้นเลย
คาเมเลีย
คาเมเลียไปดูเลยพาท่านผู้ชมไปดูแบบใกล้ๆนี่ดอกเจราเนียมอันนี้คาเมเลียเป็นต้นไม้ยืนต้นนะแต่ดูดอกของเขาโอ้
ใหญ่มาก
ใหญ่มากนี่ หน้าตาแบบนี้เลยท่านผู้ชม ดอกใหญ่แต่ไม่มีกลิ่นนะเป็นพืชเดียวกันกับ กุหลาบพันปีนะสายพันธุ์ มาจากแหล่งเดียวกันเลยแต่ว่าแต่ละที่ก็จะไม่เหมือนกันอันนี้มาจากต่างประเทศเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
โอ้ดอกสีขาวคาเมเลียสีขาวนี่จะมีกลิ่นหรือเปล่าคิวซังไปดมดูสิ
อยู่ตรงไหนครับ
ดอกเล็กๆ อืม หอมๆอยู่นะ เนี่ยเนี่ยข้างหน้าไอ้คิวซังเนี่ย
ใช่ครับหอมหอม เนี่ย
ใช่ โหดอกมันอยู่สูงไปหน่อยเนาะ
อืม สูง
นี่ดอกสีขาว นี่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 ขาวๆเล็กๆ
เนี่ยครับ
อันนี้ก็คาเมเลียนะ
อันนี้ต้นนี้เหรอครับ
อันนั้นคาเมเลียดอกแดง มีกลิ่นไหมดมหน่อย ไม่มีกลิ่นครับพี่คิวซัง
แต่หอมมาจากข้างในไม่
หอมมาจากทางไหนไม่รู้
กี้
นี่สวนน้ำตกขึ้นไปดูใกล้ๆว้าว
เราไม่ได้มาดูนานแล้ว
อ๋อ เราไม่เคยมาถึงตรงนี้เลยเนาะ
ครับ
นี่มาถ่ายรูปมุมนี้ได้นะ ก็จะเหมือนบรรยากาศ สวนน้ำตก ให้เราได้ชมกัน เย็นๆ โอ้ ต้นดอกแมกโนเลียเห็นไหม อยู่ข้างหลังเป็นฉากหลังแมกโนเลียอย่างสวยเลยครับผู้ชม
ใช่
เนาะ นี่ก็คือแมกโนเลียนั่นเองนะฮะ นี่ ดอกไม้สวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาก็ สวยแล้วเนาะคิดสังเนาะ
ครับ
นี่ต้นไม้แถวนี้คือลงใหม่หมดเลย เมื่อก่อนจะเป็นอีกสีหนึ่ง ตอนนี้เป็นอีกสีหนึ่ง นี่ สีสันสวยงาม นี่ ดอกชมพูกำลังบานเต็มเลย ว้าว อันนี้โซนนี้เพิ่งลงใหม่นะ เนี่ย
เนี่ยเนี่ยครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวอีกสัก สิบห้าวัน ดอกฟูสวยเต็มที่แน่นอน นี่ตรงนี้ด้วย นี่ ใครอยากจะเห็น ภาพบรรยากาศดอยอ่างขางสมัยก่อน นี่ท่านผู้ชม ให้ดูให้ดู เปรียบเทียบสมัยก่อนกับตอนนี้ นี่
ครับ
ในรูปข้างบน รูปข้างบนนี่คือ ทางไปบ้านขอบดงนะคิวซัง ตรงนี้คือแยกลงที่ไร่สตรอเบอรี่
พ่อครับ
ครับ
แล้วหมู่บ้านนี่เหรอครับ
หมู่บ้านนอแลครับ
อันนี้คือแปลงผักหมดแล้วครับ
ใช่ครับ อ่างขางปัจจุบันแล้วก็อ่างขางในอดีต
ปัจจุบัน
แตกต่างกันเลยเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
เมื่อก่อนไม่มีต้นไม้เลยมีแต่ทุ่งหญ้าคาท่านผู้ชมเต็มไปด้วย อ่า
ฝิ่น
ฝิ่นถูกต้องครับ ฝิ่นเต็มเลย กว่าจะมาเป็นแบบนี้ได้ นี่ อันนี้คือพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่สิบของเรานั่นเองนะครับ ตามเสด็จมาตั้งแต่ตอนที่ในหลวง ท่านรัชกาลที่เก้าเสด็จมาเลย
นี่โรงไฟฟ้า
ใช่ นี่คือสังไหม เคยรู้ไหมว่าบนดอยสมัยก่อนเรามีโรงไฟฟ้าอยู่บนดอยนี่เลยนะ แล้วก็จะปั่นไฟแค่ช่วง ตอนเย็นวันละ สองชั่วโมงเท่านั้นเพื่อเอาไฟไว้ใช้งาน ชาร์จวงชาร์จแบตวิทยุสื่อสารอะไรพวกนี้นะโดยกรมชลมาสร้างถวายให้ โดยใช้เครื่องปั่นไฟแบบ เขาเรียกอะไรนะ
ทำเองเหรอครับ
ใช่ อ๋อมันกลิ่นนั้นยังไงพุทธสามสี หอมเชียวเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ดูบรรยากาศวันนี้
ทีนี้
อากาศดีนะ
แปรงล้างขวด
ใช่ครับแปรงล้างขวดอีคิวซังดูแมกดอกแมกโนเลียต้นนี้สิ
หอมมากครับ
กำลัง บานเลยเนาะอิคคิวซังเนาะ
ครับ
โอ้มันโล่งๆแบบนี้ก็ดูสวยไปอีกแบบนะท่านผู้ชม สวยงามตามท้องเรื่องนี่ดอกนี้ ดอกนี้ยิ่งหอม
แล้วพ่อลองดู
ฮะ
หอมครับ
หอมสิ อืมหอมละมุนมากท่านผู้ชมแมกโนเลียไปท่านผู้ชมเราขึ้นไปดูสวนข้างบนดีกว่าข้างบนก็น่าจะมีอ่า แปลงดอกไม้ที่เขาปลูกไปด้วยเหมือนกันนะตามอิคคิวซังไปกันครับ
แพงครับ
มาท่านผู้ชม
นี่กำลังลงใหม่ครับ
โอ้นี่กำลังลงต้นไม้ใหม่เลยเนาะ
ครับ
โอ้ดอกไม้สวยๆทั้งนั้นเลย
จาก
นั่นซากุระแล้วตรงนี้อีกหนึ่งต้นท่านผู้ชม
กระหล่ำ ครับ
ครับ
ตอนนี้สักตอนนี้ กระหล่ำเพชรซีของเราก็
ไม่มีแล้ว
ใช่ครับ
รื้อหมดแล้ว
เป็นต้นอะไรต่อครับตอนนี้
กลายเป็นต้นผีเสื้อแล้วก็ พิโทเนีย สองแบบนี่
เพราะเมื่อวันนั้นเราเห็นมี ตรงนั้นแล้วก็ตรงนี้ด้วยครับ
ใช่ วันนี้เหลือแค่
ต้นสุด
ต้นเดียวต้นสุดท้ายใครมา เที่ยวเสาร์อาทิตย์นี้ มุมนี้ก็จะเหลือต้นนี้แหละเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
นี่
จากต้นนี้ไปเสร็จก็
ไม่มีละ
ใช่ครับ
นี่ใครยังอยากจะมาชมต้องรีบแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
ก่อนที่ดอกเขาจะโรยหมดนะฮะนี่ อันนี้คือดอกซากุระแท้ๆเลยนะครับที่ปลูกอยู่บนดอยอ่างขางนะใครสนใจอยากจะมาเที่ยวชมต้องรีบแล้วเนาะคิวซังเนาะ
ครับ
อ่ะเดี๋ยวไปดูต้นข้างล่างข้างล่างนู่นต้นที่เราบอกว่าเหลือต้นหนึ่ง นี่ตอนนี้แถวนี้กำลังปลูกต้นไม้ใหม่อยู่ ดังนั้น ยังไม่สวยงามมากเดี๋ยวรอให้มันโตอีกนิดนึงมันจะสวยแน่นอน นี่ บรรยากาศณตอนนี้ นี่อีกต้นหนึ่งอยู่ตรงนี้ที่วันนั้นเราบอกว่ามันยังสวยอยู่นะเนี่ย
พ่อมัน มันออกใบแล้วครับ
แต่เออใช่ ตอนนี้ไม่สวยละ เหลือให้เห็นว่าฉันคือต้นซากุระ <laughs> ประมาณนี้ประมาณนี้ นี่เหลืออยู่แค่นี้เองท่านผู้ชม กระปิดกระปอย นี่ อ่ะเดี๋ยวเราไปชมแล้วก็ปิดคลิปกันตรงสวน เฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษากันดีกว่าเนาะวันนี้เราเก็บบรรยากาศสวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันอัปเดตล่าสุดเลยนะตามที่คิวสั่งมาเนี่ยอยู่ตรงนี้เองไม่ไกล
ครับ เพราะต้นซากุระต้นนี้ปลูกตรงนี้หนึ่ง
เดินครับ
ปลูกตรงนี้เหรอครับ
ใช่ต้นนี้หนึ่งต้นต้นนั้นหนึ่งต้นต้นนั้นหนึ่งต้นต้นนั้นอีกหนึ่งต้นที่จริงมันอยู่ตรงนี้อีกต้นหนึ่งมันตายไปแล้วคิวซัง
อ๋อ
เสียดาย เราได้มาอยู่ห้าต้นจากห้าต้นตอนนี้กลายเป็นพันต้นได้แบบ ไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวน้อยคิวซังเนาะ
ครับ
เราเลยมีซากุระญี่ปุ่นบานเต็มสะพรั่งเต็มสวนกันแบบนี้เลยนะครับ นี่แถวนี้ก็เริ่มสวยแล้วนะ มันขอบขอบนี้ก็จะมีดอกไม้เอาไว้ตัดรอบๆอีกสีหนึ่งคิวซังดังนั้นเขาก็เลยเว้นช่วงขอบแปลงไว้เดี๋ยวถ้า ต้นไม้มาปุ๊บก็จะลองปลูกให้มันเต็มนะฮะฟอร์มก็จะสวยงามมาก นี่ บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะท่านผู้ชมดอกไม้ถึงแม้ว่าดอกซากุระเราจะไม่มีแล้วแต่เราก็ยังมีดอกไม้สวยๆให้เราได้เก็บภาพบรรยากาศกลับบ้านอยู่น้อยคือซังเนาะ
อันนี้ลิ้นมังกร
อ๋อลิ้นมังกรอันนี้ดอกอะไรเอ่ย นี่ ดอกแพนซี่ใช่ไหม
ดอกหน้าแมว
ดอกหน้าแมวนี่สีเหลือง
เพราะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่า ว่าดอกหน้าแมว
มันหน้าตามันเหมือนแมวน้อยไงคือซัง
อ๋อ
ส่วนนี้ก็จะเป็นพระราชกรณียกิจของในหลวงรัชกาลที่เก้านั่นเองนะท่านผู้ชมสามารถมาชมแล้วก็มาเรียนรู้ได้นี่เดี๋ยวพาไปดูว่าเมื่อก่อนมันเป็นดอยหัวโล้นไหมอย่างที่พ่ออิคคิวซังเคยบอกหรือเปล่า นี่ท่านผู้ชม นี่อันนี้แปลงนี่ปลูกอันนี้ถั่วปักอ้านี่
ฟินแล้ว
นะ
ฟิน
แม่ภาพข้างบนนี่บอกได้เลยว่าสองภาพเนี้ย มันเป็นภาพที่มีแต่
ฟิน
ภูเขาเลย
แล้วก็
ใช่ เนี่ย อันนี้เราอันนี้อนามัยเราอยู่นี่
ทำไม
นี่อนามัยเราอยู่ตรงนี้
ทำไม ทำไม
เมื่อก่อนมันจะเป็นฟาร์มเลี้ยง ไก่ไข่เลี้ยงแกะเลี้ยงห่านตรงนี้คือสั่งตอนเด็กๆครับ
เพราะครับ อันนี้อนามัยเราอยู่ตรงนี้มีใครอยู่บ้างครับ
ใช่อันนี้โรงเรียนนี้คือสั่งอยู่ตรงนี้นี่ตรงนี้เป็นโรงเรียนเทพศิรินทร์เก้าวัดจะอยู่ข้างในนี้ นี่ตรงนี้จะเป็น อ่า ที่ทำงานพ่ออิคคิวซังนี่ทางเข้าโครงการหลวงอยู่นี่ มันจะลงเนินมาแล้วก็เลี้ยวเข้าไปแบบนี้เมื่อก่อนมันซิกแซกอีกแต่ตอนนี้ไม่ซิกแซกแล้วมันตรงมาเลยแล้วก็เข้าไปแบบนี้ข้างในนี่ก็สถานีเกษตรรองคางเขาที่เราเห็นทั้งหมดนี่คือเขาหัวโล้นไม่มีต้นไม้เลยท่านผู้ชมเห็นไหม
อันนี้เหรอครับ
ใช่เนี่ยหัวโล้นแบบนี้เลย
ทำไมดำแบบนี้
อันนี้ทางลงมา บ้านนอแล นี่อันนี้จะเป็นแปลงชานี่ฮะทางเข้าไร่ชา อันนี้แปลงชาท่านผู้ชมนี่แปลงชา นี่ตอนสองปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเห็นไหมไม่มีต้นไม้เลยโล่งเตียนมันหมดทั้งดอยเลยครับสั่งฝั่งนี้ก็จะเป็น บ้านขอบดงหลังเขาตรงนี้ก็จะเป็นบ้านนอแลนั่นเอง อันนี้คือภูมิประเทศสมัยก่อน จะเป็นแบบนี้นะท่านผู้ชม ไปสร้างเดินชมบรรยากาศรอบๆกันต่อ เดี๋ยวเราก็จะปิดคลิปละเดี๋ยวคลิปเราจะยาวนะ นี่ฮะบรรยากาศล่าสุดก็อย่างที่เราเห็นตอนนี้เลย นะเดินลงด้านหน้ากัน
นี่นี่มีห้ามเราเราห้ามเหยียบหินบริเวณตรงนี้เมื่อวันก่อนเราเห็นมีคนเหยียบ
โอ้เราก็เลยบอกว่าอย่าเหยียบเนาะใช่ไหม
ใช่ครับ
ก่อนที่มันจะเป็นยังไงก่อนที่จะโดนเหยียบไปหมดใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่ฝั่งด้านนี้ก็สวยงามตามท้องเรื่องท่านผู้ชมอย่างที่เราเห็นตอนนี้เลย นี่ดอกไม้ลงเต็มพื้นที่ละ นี่มีแต่ดอกสวยๆทั้งนั้นเลยนี่สนใจอยากจะมาเที่ยวชมก็ เดินมาเที่ยวชมได้นะมีดอกไม้ให้ชมแบบนี้เลยเนาะอยู่สั่งเนาะ
ครับ
นะ วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับบรรยากาศสวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษานะฮะกับบรรยากาศช่วงยามเย็นแบบนี้เนาะอิคคิวซังเนาะช่วงเช้าเราไม่ได้มาเก็บภาพให้ชมเพราะว่าอิคคิวซังไปโรงเรียนบอกพ่อวันนี้ต้องทำงานด้วยเลิกงานก็มีเวลาพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชมกันนี่บรรยากาศล่าสุด สวนเฉลิมพระเกียรติเจ็ดสิบสองพรรษา สวยงามตามท้องเรื่อง มีโอกาสอยากมาเที่ยวชมก็มาเที่ยวชม รับรองว่าได้มุมสวยๆกลับบ้านแน่นอน ดอกไม้กลับบ้านแน่นอนน้องอิคคิวซังเนาะ
ครับ ครับ
สำหรับวันนี้ ประมาณนี้แล้วกันน้องอิคคิวซังเนาะอย่าลืมมาแล้วนะครับอิคคิวซัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องด้วยนะครับ
เพื่อเป็นกำลังใจให้อิคคิวซังและพ่ออิคคิวซังในการออกมาเก็บบรรยากาศแบบนี้ท่านผู้ชมได้ชมกันเนาะ
ครับ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
บ๊ายบายไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ
ไปสูงค่ะ
ไม่สูงค่ะ